สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องวัด Infinity นะครับ วันนี้ก็มีเวลานะครับ ช่วงนี้งาน โอ ที ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็เลยมีเวลาเอารถ ห้าสิบ ซีซี Honda Charlie นะฮะ คันที่เคยทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ คันนี้นะฮะ ตัว ตัวที่มีทะเบียนนะครับ แล้วก็ Honda Giorno คันนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็ Honda Charlie ตัว ห้าสิบ ซีซี เดิมๆ คันนี้แต่ไม่มีทะเบียนนะครับนะฮะ ตอนนี้ก็ตระกูลมินิไบค์ก็เริ่มกลับมา เพราะว่าเห็นใน ในกลุ่มมินิไบค์ในกลุ่มชาลีก็เริ่มมีอะไหล่มีอะไรมาขายแล้วครับ ก็เลยนำสามคันเนี้ยมาจอด เอาออกมาที่จอดไว้นานนะครับ เอาออกมาทำความสะอาดนะครับ แต่ว่าวันนี้ค่อนข้างมืดนะฮะ ก็เลยยังไม่ได้มีเวลาสตาร์ทนะฮะ เดี๋ยวว่างๆก็จะสตาร์ทเครื่องช่วงกลางวันอีกทีนะครับ หลังจากที่ได้ใช้เวลาไปกับ Honda Nova Dash มาหลายเดือนนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้จะสมบูรณ์หมดแล้ว Honda Nova Dash นะครับ ก็เลยหันมาจัดการกับนี่ฮะ มินิไบค์ คันนี้ก็เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกชมได้ดูนะฮะ ความคลาสสิก ความมีเสน่ห์ของรถมินิไบค์ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวว่างๆจะมานำให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เสียดายมากเลยนะครับ ที่ไม่มีเวลาดูแลก็คือจอดเอาไว้ในร่ม แต่ว่าทั้งฝุ่นทั้งแสงแดดก็ทำให้แบบผิวของสีแล้วก็พวกไฟเบอร์ต่างๆนะกรอบนะฮะนะฮะ อย่างคันนี้ก็ตอนแรกก็ค่อนข้างใหม่นะฮะ ตอนนี้สีก็ลอกร่อนหมดแล้วครับ สตาร์ทน่าจะยังสตาร์ทติดอยู่นะครับ เดี๋ยวว่างๆมีเวลาเดี๋ยวจะมาสตาร์ทอีกทีนะฮะ ตอนนี้ก็เลยต้องเอามาออกปัดฝุ่นมาดูพวกวาล์วน้ำมันพวกท่อน้ำมันท่อต่างๆ ว่ามันเปื่อยมันหลุดลุ่ยป่ะนะฮะ แล้วเดี๋ยวสตาร์ทติดเดี๋ยวจะทำคลิปให้ทุกชมได้ดูอีกทีนึงนะฮะ ช่วงก่อนหน้า สองสาม ปีที่แล้วเคยทำคลิปเกี่ยวกับมินิไบค์ไปทีนะฮะ แต่ช่วงนั้นไม่ได้รับความนิยมนะครับ เพราะว่าผู้คนหันไปเล่นรุ่นอะไรกันก็ไม่รู้ ก็เลยเอาเก็บเอาไว้นะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีความนิยมกลับมาอีกแล้วนะฮะ เพราะว่าราคาอะไหล่แล้วก็ราคาการซื้อขายก็เริ่มมีราคาสูงขึ้นนะฮะ วันนี้เพราะวันนี้เพิ่งจะเห็นในกลุ่มของชมรมพวกรถชาลีพวก ห้าสิบ ซีซี นะฮะ ที่นำมาขายก็เห็นราคาแล้วก็ค่อนข้างตกใจว่าราคาเริ่มมีราคาสูงแล้วนะฮะ วันนี้ก็เลยจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ เอาออกมาปัดฝุ่นเฉยๆยังไม่ได้ล้างนะฮะ คันนี้ก็นี่ฮะ คันที่มีทะเบียนก็เลยต้องต่อทะเบียนทุกปีนะครับ ตอนนี้ก็ หลักใจความการต่อทะเบียนของ ชาลีก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าเรา รถถูกต้องตามกฎหมายก็คือ สำคัญที่เพิ่มมาก็คือเนี่ยฮะ บังบังโซ่ต้องมีนะครับ แล้วก็กระจกแล้วก็พวกไฟเลี้ยวไฟหน้านะครับ ต้องมีเวลาไปต่อทะเบียนนะครับ ตรวจตรวจสภาพนะครับมันจะผ่านนะฮะ ถ้าบังโซ่ไม่มีกับกระจกไม่มีนี่คือก็ไม่ ไม่ผ่านแล้วนะครับ ก็คือไปต่อผมก็จะไปต่อปีละครั้งนะฮะอันนี้ก็เลย จะต้องต่อทะเบียนอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าทำความสะอาดเสร็จแล้ว ยังไงถ้า สตาร์ทติดเดี๋ยวจะนำมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าหลายๆท่านรุ่นน้องๆอาจจะไม่รู้จักรถพวกนี้นะครับ เพราะมันค่อนข้างเก่า แล้วก็หา จะบอกว่าหาดูยากก็ไม่เชิง แต่หาคันที่สมบูรณ์ แบบสมบูรณ์จริงๆ อะไรแท้ๆจริงๆ หาค่อนข้างยากนะครับ เพราะอย่างคันนี้ที่เก็บเอาไว้ก็คือ สมัยก่อนก็คือพยายามหาอะไหล่แท้ๆมาใส่ให้ครบนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังได้ เป็นบางส่วนแท้มั่งเทียมมั่งผสมกันให้มันสวยๆนะฮะ แต่เน้นอะไหล่แท้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่ได้มานะครับ ที่เหลือก็ จัดสภาพตามสภาพที่ควรจะเป็นนะครับ อย่างถังน้ำมันของเก่ารถ สามสิบสี่สิบ ปีแล้ว ก็ต้องมีสนิมมีอะไรเงี้ยก๊อกมันก็มีปัญหา เราก็ ถอดมาต่อตรง แล้วก็ทำความสะอาดให้มันดีให้มันใช้ได้ใช้งานง่ายๆนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวถ้าสตาร์ทติดยังไง เดี๋ยวจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกทีนะครับ วันนี้ก็เอามาให้ดูนะฮะ คันนี้ก็คือ Honda Giorno นะครับ ห้าสิบ ซี ซี นะครับนะฮะ แต่ก่อนนี้ใหม่มากนะครับ ซื้อมาจากตลาดนัดเมืองชลนะครับ คันนี้ซื้อมาเมื่อ กี่ปีแล้วจำไม่ได้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่ตอนนั้นสภาพใหม่กว่านี้เยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเก่าลงแล้ว เพราะว่า ตามการเก็บไม่ได้ใช้งาน เพราะว่าจอดอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้เห็นราคาที่ลงขายกันก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นแปดพัน ก็ ถ้าสภาพดีๆ มีโลโก้ครบๆนะฮะ แต่ตอนนี้อย่างคันของผมนี่ก็คงเก่ามากแล้ว ถ้าขายก็คงได้ไม่ถึงอ่ะ ก็คงจะเก็บเอาไว้เนี่ยแหละฮะ ขายไม่ได้ก็เก็บเอาไว้ ส่วนคันนี้ Honda Charlie เดิมๆ คันนี้ก็ อะไหล่ค่อนข้างสมบูรณ์เนี่ยฮะ อย่างระบบโช้คอะไรเงี้ย บางคนอาจจะไม่เคยเห็นเนี่ย ดึงอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ปล่อยลงไป ไม่ต้องมาบิด นะฮะ อันนี้เป็นรุ่น แกนโตก็คือโช้คหน้าจะใหญ่นะฮะนี่ฮะ อย่างที่เคย ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูเมื่อสามปีที่แล้วนะฮะ นี่ฮะ อันนี้จะเป็นแกนเล็กนะครับนะฮะ ดูแกนหน้านะฮะ แกนเล็ก นี่เป็นต้นแบบของ โช้ค upside down เลยนะครับนะฮะ เห็นไหมครับ โช้คจะเป็นแบบ upside down นะฮะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็มืดแล้วเดี๋ยวยังไงเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า ตอนนี้ได้ขยับออกมาแล้ว เดี๋ยวจะทำความสะอาดแล้วก็สตาร์ทมารีวิวให้ดูกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ